สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ โชคลาภประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นยังไงคราวที่แล้วเห็นไหม เลขมงคลเลขสวยมาหมดนะอันนี้ของงวดนี้นะคราวที่แล้วนี่ได้เขาเรียกว่าออกฤทธิ์ออกเดชกันไปแล้วหกสี่กับแปดเก้านะครับก็มากันค่อนข้างครบถ้วนนะครับคราวนี้จะเป็นเลขอะไรก็เรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงและคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออยาตีผลาแคปซูลของขาวละออสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมนะผลไม้สามชนิด หาซื้อได้ครับขาวละออช็อปขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์ อย่างเป็นทางการขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออ่ะ แหม ดูดวงก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปดูตารางนะคราวที่แล้วแหมตารางฮิตนะ ชอบกันมากเลยนะเขาเรียกว่าเต็มๆนะหลายคนหลังไมค์มาบอก ไม่เคยถูกมาก่อนเลยเพิ่งมาถูกเอาตรงนี้นะก็ยินดีด้วยอันนี้เป็นดวงแต่ละบุคคลครับไม่เกี่ยวกับว่า อาจารย์เก่งไม่เก่งอะไรคือเราคำนวณกันไปตามหลักเฉยๆนะครับว่ากันไปตามตำรา นะถูกบ้างผิดบ้างเป็นธรรมดาครับนะเขาเรียกว่าทายผิดก็เป็นครูทายถูกก็เป็นอาจารย์ <laughs> แค่นั้นเองนะในชีวิตของนักโหราศาสตร์เนี่ยนะ ก็แต่ทายชีวิตคนกับทายเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆมันก็อีกมันก็ ปรับใช้กันได้ครับแต่มันคนละอย่างนะแต่ก็ถือว่าโอเคหลายคนชื่นใจโทรมาขอบคุณโทรมาแสดงความยินดีก็ ยินดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะที่ว่า ก็ถูกรางวัลก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราเก่งนะก็ดวงของท่านด้วยนะครับอ่ะถึงต้องมาดูดวงก่อนไงใช่ไหมดูดวงก่อนว่ามีโชคลาภไหม อ่ะชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ เพราะดาวพฤหัสดาวโชคลาภเป็นเกษตรมาเรื่อยๆนะเป็นจังหวะที่ดีแถมดาวพฤหัสยังอยู่ในราชาฤกษ์นี่เห็นไหม อยู่ในราชาฤกษ์ไม่ได้ดูกันมั่วๆนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะราชาฤกษ์ดาวโชคลาภ และดาวอังคาร มาทับลัคนาและดาวอังคารอยู่ตรงนี้ก็เป็นราชาโชคนะและดูดาวดีๆทั้งหลายเนี่ยดูเห็นไหมชุดนี้ทั้งชุด เล็งลัคนาแถมยังอยู่ในบ้านดาวอังคารด้วยเห็นไหมราศีพิจิกเนี่ยบ้านดาวอังคารและดาวอังคารก็มาทับลัคนาท่านเป็นราชาโชคฉลกเฉลา <laughs> ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อังคารก็โยกพฤหัสนี่เห็นไหมสวยนะ พระจันทร์เดินดีครับพระจันทร์อยู่ภพที่สิบก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ อ่าดาวตำแหน่งต่างๆก็ถือว่าสวยงามเดี๋ยวขออนุญาตลบสักหน่อยเดี๋ยวจะงง นะ อ่ะทีนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบ ธรรมดาก่อนนะ วันพฤหัสครับหนึ่งธันวาคมบริวารอายุเดชสีเห็นไหมสีดาวสีคือดาวอาทิตย์นี่เล็งลัคนา ทำให้อังคารนั้นหนาอยู่ในลัคนาของท่าน อังคารเพ็ญ แล้วก็ไม่ได้เพ็ญธรรมดาเพ็ญพักนี่ไม่ใช่ดารานะไม่ใช่นักแสดงเพ็ญพักหมายถึงว่าดาวเขาเพ็ญแล้วก็พักด้วยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใช้ได้มีโอกาสอย่างเงี้ยดาวอังคารมีโอกาสมา แล้วก็ดูดีด้วยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะ อ่ะ อ่ะดาวอาทิตย์ใช่ไหม และดาวศุกร์ก็อยู่ตรงนี้ก็สวยดาวเกตอยู่ตรงนี้ก็เกตเล็งลักษณ์สวยงามมากสามารถเนี่ยชุดเนี้ยสวยในดวงชะตา แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องไม่ลืมดาวพฤหัสด้วยเพราะถือว่าเป็นดาวโชคลาภของท่าน ว่าแล้วเราไปสรุปกันที่ตารางตัวเลขดีกว่าหลายคนบอกไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้อาจารย์อย่าพูดเรื่องดวงมากดวงดีดวงไม่ดีไม่สนขอลุยมันทุกครั้งทุกงวด <laughs> นะพฤษภนะ พฤษภเป็นเขาเรียกว่าราเป็นราศีที่มีความเป็นสุขนิยม นะแต่มีความดื้อรั้น ด้วยสัญลักษณ์ของราศีท่านเป็นวัว นะ ไม่ใช่ดื้อแบบดื้อด้านดื้อมุทะลุไม่ใช่นะเป็นการดื้อแบบ เขาเรียกว่าดื้อความนิ่มนวล อ่าดื้อดื้อแบบนิ่มนวลยิ้ม แต่ไม่ทำอ่ะจะทำแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ยพฤษภจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะมาตรงนี้เลยดีกว่าดังนั้นเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภก็ เรียกว่า เป็นนักคำนวณชั้นเลิศนะนักควบคุมทางการเงินที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอ่ะ เลขมงคลครับเลขหนึ่งกับเลขสามเพราะดาวอาทิตย์เป็นสี แล้วเราก็เห็นไหมดาวอังคารก็ทับลัคและที่ยิ่งไปกว่านั้นเรามองข้ามงวดไปวันที่สิบหกธันวาเนี่ยเป็นวันศุกร์วันศุกร์ดาวอังคารเป็นสี เราก็ต้องมีการสลับสับเปลี่ยนเอางวดที่แล้วเอางวดก่อนหน้าเข้ามาสักงวดนี้ด้วยนะครับ ก็ได้เลขมงคลประมาณนี้นะครับหนึ่งสามเล็งกันนะอังคารเพ็ญนะหนึ่งห้าตรีโกณกันอาทิตย์ก็เป็นมิตรกับครูหนึ่งหกร่วมกันหนึ่งเจ็ดโยกกันคู่ธาตุไฟ หนึ่งเก้าร่วมกัน แล้วก็สามห้านี่โยกกันเนี่ยอย่าลืมนะ พฤษภเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมว่าสามห้าสวยนะครับสามหกเล็งกันคู่มิตรสามเจ็ด เป็นไงตรีโกณกันอ่าสามเก้า ก็เล็งกันสวยงาม จัดเป็นชุดสามตัวได้ประมาณนี้หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าหก หนึ่งหกเก้า หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้า หนึ่งเจ็ดเก้านะแล้วก็ นะท่านเลือกเอาเลยแล้วก็อย่าลืมกลับ นะ <laughs> นะ เพราะว่าบางทีการกลับไปกลับมาเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงคนน่ะถูกไหมอ่าแต่เนี่ยเลขนี่เราคำนวณเรียงเรียงกันมาเป็นเป็น step ไงเราเรียงกันมาเป็น step แล้วสามเนี่ยก็เป็นเลขมงคลด้วยฉะนั้นบางทีเอาสามขึ้นหน้าก็ได้สามหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยนะสามเก้าหนึ่งเนี่ยลองโดยเฉพาะเลขสามเนี่ย หนึ่งสามหก หนึ่งสามเก้าเนี่ยลองกลับดูนะมีลุ้นนะครับ อ่ะนี่คือเลขมงคลนะ ส่วนเลขสวยนะดวงชะตาเลขเลขเขาเรียกว่าเลขมีกำลังในในรูปดวงดาววันที่หนึ่งธันวาเนี่ยก็คือแปดสองสี่ก็คือพระราหูพระจันทร์พระพุธครับ อันนี้ชุดนี้ตัดสินใจง่ายครับนะชุดนี้สบายนะอยู่ในงบ <laughs> เรียกว่าชุดประหยัดนะสองสี่สองแปดสี่แปดแปดสี่ง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดมากนะครับ สองแปดสี่ นี่อันนี้คือดาวเขาถึงกันนะถึงกันยังไงเขาโยกกันสวยเห็นไหมราหูโยกจันทร์จันทร์โยกพุธนี่แล้วพุธก็ตีโกนราหูเนี่ยเขาเรียกว่าโยกกันสามทอดถือว่าสวยงามนะครับ ประมาณนี้อ่ะกลับมาตรงนี้ต่อ ทีนี้มาแรง มาแรงที่สุดเลยนะมฤตยู กับเกต เห็นไหมสามมาอีกแล้วสามมงคลกับสามมาแรงเนี่ยงั้นดาวสามอ่ะจริงๆก็เด่นแต่ที่มาแรงเพราะอะไรเพราะดาวมฤตยูอ่ะเขาย้ายก่อนหน้า ย้ายตอนไหนย้ายสามโมงเย็นอ่ะ แล้วสี่โมงเย็นก็ใช่ไหมเราลุ้นกันสี่โมงเย็นสามโมงเย็นมฤตยูย้ายโอ้โหและย้ายทับดวงเมืองด้วยนะไม่ธรรมดานะ ฉะนั้นอย่าลืมประประมาทไม่ได้เลยทุกเนี่ยมงคลกับสวยอ่ะมันจะสู้มาแรงได้หรือเปล่านะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด จริงๆนะอ่านี่ก็ใครที่ชอบออกกำลังกายเนี่ย ผมว่า นะมฤตยูหรือศูนย์ไว้เนี่ยนะ จะออกกำลังกายจะเดินจะวิ่งจะใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงนะยังไงก็ตามเนี่ยนะจัดชุดให้สวยงาม มีลุ้นครับ นะครับ อันนี้เราก็ดูว่ามันถึงกันไหมนะถึงกันไหมเนี่ยเราเอามาแรงรวมกันเลยก็ศูนย์ สาม เก้าแบบนี้ตรงๆนะหรือสองตัวก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า นะหรือว่าเรียกว่ารวบไปเลยก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ สามตัวก็ศูนย์ สอง สี่ถึงกัน ศูนย์ สอง แปดเนี่ยถึงกันนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งตัวเลขที่มาแรง ดาวเกตก็ย้ายวันที่สามสิบพฤศจิกาก่อนวันที่หนึ่งธันวา นะส่วนดาวมฤตยูย้ายเลยครับสามโมงเย็นและสี่โมงเย็นออกแหม่ย้ายทับดวงเมืองก็ไม่แน่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ และราศีพฤษภเนี่ยดาวมฤตยูมาเกาะตัวท่านอยู่เนี่ยตั้งแต่กรกฎาวันที่หนึ่งธันวาย้ายหลบไปราศีเมษอ่านี่แหละก่อนไปเขาอาจจะทิ้งท้าย <laughs> ให้โชคชาวพฤษภได้ แต่ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเขากลับมาใหม่ปีหน้ายังไงพฤษภเนี่ยเป็นเจ้าภาพรับดาวมฤตยูนะนะครับ วันดีในการเสี่ยงโชควันพฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์วันพุธนะก็เลือกได้เดี๋ยวนี้ซื้อทางออนไลน์ก็สะดวกสบายจะกดซื้อวันไหนก็ได้นะครับ นะก็ เชียร์ออนไลน์ก็ยังไงพวกออนไลน์ทั้งหลายนะครับลอตเตอรี่ออนไลน์กี่เจ้าก็สามารถเข้าสปอนเซอร์ได้เช่นเดียวกันนะ สีเสื้อมงคล นะครับ สีฟ้าครับ สีแดงสีส้มสีขาวสีเขียวทีนี้ ก็สีเสื้อเนี่ยมันต้องละเอียดหน่อย นะเพราะมันมี ข้อห้ามของแต่ละวันคนเกิดวันนั้นวันนี้ คนเกิดวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้า อ่า เราไม่เขียนรายละเอียดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นี่ห้ามสีฟ้า คนเกิดวันจันทร์ห้ามสีแดง คนเกิดวันอังคารห้ามสีขาวและคนวันเสาร์ห้ามสีเขียว จำได้ไหม นะคนวันเสาร์ห้ามสีเขียวอังคารห้ามสีขาว วันจันทร์ห้ามสีแดงและวันอาทิตย์ห้ามสีฟ้า ที่เหลือคนเกิดวันอื่นสบายใจใส่ได้หมด <laughs> นะ ถ้าดีที่สุดก็แดงครับ สำหรับคนที่เกิดวันอื่นจะถามว่าอ่าแล้วจะจะใส่เสื้อนี่สีอะไรดีดีที่สุดคือแดง นะแต่คนวันจันทร์อาจจะต้องเลี่ยง นะคนวันจันทร์อาจจะต้องเลี่ยงนะครับก็เลี่ยงเป็นสีอื่นได้สีส้มในกลางที่สุดเลย อ่าสีส้มพอใช้ได้นะ อ่าสีส้มนี่ก็เป็นสีโทนโทนร้อนเหมือนกันคล้ายๆแดงเหมือนกันก็ลองพิจารณาแล้ววันพฤหัสซะด้วยใส่สีส้มก็ ไม่น่าเกลียดนะทีนี้ หลายท่านบอกแหมมันใส่ชุดทำงานชุดยูนิฟอร์มจะทำยังไงก็ กระเป๋า นะ กระเป๋าก็ได้หรือหาสีเหล่านั้นเนี่ยติดตัว นะให้แบบเออเป็นโชคเป็นลาภเป็นมงคลผ้า นะหรือกระดาษสี นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเราจะ accessory ยังไงในวันนั้นนะครับ เคล็ดลับเนี่ยให้เกี่ยวพันกับเลขหก ทำบุญตักบาตรจะหกแห่งนะ ทำบุญหกบาทกี่ที่ก็ได้ หรือทำบุญหกที่ เดี๋ยวนี้ก็กดแอปโอนเอาได้นะครับ องค์กรสาธารณกุศลนะ เป็นความเชื่อ ก็เรียกว่าเป็นการ การทำบุญทำทานเนี่ย มันทำแล้วจิตใจมันต้องสบาย ถ้า ถ้ารู้สึกว่ามันเป็น เอ่อ ภาระหรืออะไรเงี้ย มัน มันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาที่เราสบายใจ หกบาทมันก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะ เราทำไปสักหลายๆที่ หกบาท หกแห่งเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ คือทำแล้วมันของนี้มันอยู่ที่ใจอ่ะ มันอยู่ที่ความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกว่าเออทำ ทำบุญแล้วเราสบายใจนะ นั่นแหละโชคลาภมันจะมาจากทางนั้น เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูด อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ยังไงให้ทำแล้วสบายใจไว้ก่อนนะ การทำบุญเนี่ยเพื่อเรียกว่าเสียสละนะ รู้สึกการเป็นผู้ให้นะ คือพอเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้จิตใจเราจะสูงขึ้น และจิตใจที่สูงนี่แหละ มันจะดึงดูด และมันจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ลองพิจารณาดูนะครับนะ ถือว่าสวยนะ อ่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ และที่สำคัญชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย รูปดวงพิเศษด้วยนะ วันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยเป็นไง เห็นไหม เรียงตัวกันสวยงามเลย เจ็ดราศีเนี่ย ไม่มีดาวไหนกระเด็นออกไป และไม่มีดาวไหนเว้นช่องว่างให้เลย เห็นไหม เขาเรียกว่าดวงจันตรีหรือดวงพระจันทร์ครึ่งซีก สวยงาม แถมพระจันทร์อยู่ในภพที่สิบเนี่ย ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์นะ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้ว ยศนั้นถึงพระยา เห็นไหม ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวโชคลาภก็ดี ดาวจันทร์ก็เดินดี ได้องค์เกณฑ์ องค์เกณฑ์นี่คือเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์อันดับหนึ่ง ถือว่าสวยงามมากนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดี มีชัยวันที่หนึ่งธันวาคม ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ